สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูป๊อปอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูป๊อปจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องอะไรเอ่ยเด็กๆทราบไหมคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครูป๊อปอยากให้เด็กๆนั่งตัวตรงๆยืดอกขึ้นค่ะแล้วหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่ะหายใจเข้าให้ท้องแฟบนะคะและหายใจออกค่ะให้ท้องป่องนะคะอีกรอบค่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจออก เด็กๆรู้หรือยังคะว่าคุณครูจะพามาเรียนเรื่องอะไรเอ่ยวันนี้คุณครูจะพาเด็กมาเรียนเรื่อง หน่วยที่4อวัยวะภายในของฉันเรื่องที่3ก็คือปอดของฉันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ นี่เด็กๆเห็นหรือยังคะรูปอะไรคะรูปปอดของเราใช่ไหมคะปอดของเราประกอบไปด้วยอะไรคะหลอดลมใหญ่ หลอดลมย่อยขวาค่ะ แล้วก็ปอดขวา รูปต่อไปนะคะหลอดลมย่อยซ้ายค่ะนั่นก็คือปอดซ้ายของเรานั่นเองค่ะปอดนะคะเป็นอวัยวะหนึ่งในร่างกายที่มีความสำคัญอย่างยิ่งใช้ในการหายใจใช่ไหมคะที่คุณครูพาทำไปก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนหน้าที่ของปอดหลักๆเลยนะคะคือการแลกเปลี่ยนออกซิเจนนะคะจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบเลือดในร่างกายของเรา วิธีดูแลปอดนะคะ คือ1นะคะไม่สูบบุหรี่นะคะแล้วก็ถ้าเด็กๆนะคะที่บ้านหรือเด็กๆไปสถานที่ข้างนอกนะคะมีใครสูบบุหรี่นะคะเด็กๆต้องไม่เข้าใกล้นะคะเพราะควันบุหรี่จะเข้าไปทำลายปอดของเรานะคะ2นะคะหมั่นออกกำลังกาย3ทำให้ปอดอบอุ่นนั่นก็คือเวลาเด็กๆนอนตอนกลางคืนนะคะให้เด็กๆห่มผ้านะคะให้ ห่มผ้าให้ ปิดหน้าอกของเราไว้นะคะข้อที่4ค่ะกินผักและผลไม้ให้มากๆนะคะ แล้วคุณครูจะพาไปดูสิ่งที่ช่วยบำรุงปอดของเราค่ะไปกันเลยค่ะ แรกนะคะคือแอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ลช่วยลดความเสี่ยงนะคะของโรคมะเร็งค่ะรูปต่อไปเลยค่ะเป็นแครอทนะคะช่วยป้องกัน การหอบหืดนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนเป็นหอบหืดนะคะ เด็กๆต้องกินแครอทให้มากๆนะคะรูปต่อไปเลยค่ะ คือขิงนั่นเองค่ะ ขิงเป็นสมุนไพรนะคะที่ดีนะคะ ต่อระบบหายใจของเราค่ะ ไปดูกันเลยอีกรูปค่ะ นั่นก็คือบรอกโคลีค่ะ เด็กๆชอบทานกันไหมคะ บรอกโคลีนะคะ จะช่วยทดแทนการสูญเสียวิตามินค่ะ เด็กๆรู้แบบนี้แล้ว เด็กๆรีบทาน ผักและผลไม้ให้เยอะๆนะคะ และต่อไปคุณครูจะพาไปดูอาหารนะคะ ที่เราควรงดนะคะ หรือเด็กๆอย่าทานมากนะคะ มันไม่ดีนะคะ นั่นก็คือของมันของทอดนะคะ พวกเฟรนช์ฟราย เบอร์เกอร์นะคะ ที่เด็กชอบทานมันส่งผลเสียต่อปอดของเรานะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันนะคะ น้ำมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัวนะคะ นั่นก็คือเช่นพวกน้ำมันสัตว์นะคะ น้ำมันมะพร้าวต่อไปค่ะ ก็จะเป็นอาหารนะคะที่มีแก๊สสูงนะคะ เช่นของดองหรือสำคัญเลยน้ำอัดลมที่เด็กๆชอบทานนะคะ ต่อไปเลยค่ะ จะเป็นอาหารที่มีกลิ่นรุนแรงนะคะ เช่นอาหารสำเร็จรูปนะคะ และ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะต่อไปเป็นใบงานนะคะใบงานแรกนะคะ จะเป็นชุดเสริมทักษะเล่มที่1นะคะ หน้าที่27ค่ะใบงานที่2นะคะ จะอยู่ในชุดบันทึกล่องลอยนะคะ เล่มที่1หน้าที่29ค่ะ วันนี้คุณครูป๊อปก็นำเกร็ดความรู้ เรื่องปอดนะคะ การดูแลรักษาปอดของเรามาฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายเรากลับมาพบกันค่ะ แล้วมาดูว่าวันนี้ช่วงภาคบ่ายคุณครูจะพาเด็กๆทำอะไรนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและบ๊ายบายค่ะ